สรุปผลการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดเป้าหมายการเบิกจ่ายงบประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายจ่ายภาพรวม ร้อยละสี่สิบสี่ รายจ่ายประจำ ร้อยละสี่สิบเก้าจุดสามสาม รายจ่ายลงทุน ร้อยละยี่สิบสามจุดหกเจ็ด และเป้าหมายการใช้จ่ายงบประมาณ รายจ่ายภาพรวม ร้อยละสี่สิบแปดจุดแปดห้า รายจ่ายประจำ ร้อยละสี่สิบแปดจุดเก้าหก และรายจ่ายลงทุน ร้อยละสี่สิบแปดจุดสี่สอง จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับจัดสรรงบประมาณในภาพรวมจำนวน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว เจ็ดพันสามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดหนึ่งแปด สูงกว่าเป้าหมายเดือนกุมภาพันธ์ ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสอง อยู่ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของประเทศ และเบิกจ่ายแล้ว สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด สูงกว่าเป้าหมายเดือนกุมภาพันธ์ ร้อยละ สามจุดสามเจ็ด อยู่ลำดับที่ แปด ของประเทศ โดยมีผลการใช้จ่ายและเบิกจ่ายงบประมาณทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุน สูงกว่าเป้าหมายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ใช้จ่ายแล้วร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสี่ และเบิกจ่ายร้อยละ แปดสิบสองจุดหกศูนย์ รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร หกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ใช้จ่ายแล้วร้อยละ หกสิบสองจุดหนึ่งแปด และเบิกจ่ายร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้าเจ็ด ส่วนงบกรมจังหวัด วงเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ได้รับจัดสรรแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท มีผลการใช้และเบิกจ่ายร้อยละ สองจุดสี่เก้า งบกลุ่มจังหวัด วงเงิน สองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ได้รับจัดสรรแล้ว สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท มีผลการใช้จ่ายร้อยละ หนึ่งจุดสองเก้า และเบิกจ่ายร้อยละ หนึ่งจุดสองหก เงินอุดหนุนเฉพาะกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เบิกจ่ายโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับจัดสรรตามพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หกร้อยหนึ่ง ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว สามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด และเบิกจ่ายแล้ว ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามจุดห้าสอง งบโครงการเงินกู้โควิด สิบเก้า ได้รับจัดสรร หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท เป็นงบที่ใช้ต่อเนื่องจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพัน ล้านบาท และได้รับจัดสรรเพิ่มเติมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองพันห้าร้อยสิบ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดห หกแปด การติดตามเร่งรัดการก่อหนี้ผูกพันและการใช้จ่ายงบประมาณของส่วนราชการ สำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดประชุมติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามเร่งรัดการก่อหนี้ผูกพันและการใช้จ่ายงบประมาณของส่วนราชการที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายและลงพื้นที่ให้คำปรึกษาและแนะนำการแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องเกี่ยวกับการเงิน การคลัง และการใช้จ่ายงบประมาณของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานี ในวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามโครงการคลังอุบลมิตรยู
เศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานีเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัวร้อยละ สองจุดสอง มีรายละเอียดดังนี้ ภาคการผลิต ภาคการบริการขยายตัว โดยมีมูลค่าการค้าส่งค้าปลีกเพิ่มขึ้น ตามนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ผ่านมาตรการลดภาระค่าครองชีพและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามผลผลิตภาคการเกษตรหดตัว โดยมันสำปะหลังและยางพาราลดลง ในขณะที่ด้านปศุสัตว์ลดลงค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา จากการเกิดโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร หากพิจารณาเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพบว่า เครื่องยนต์ที่หนึ่ง การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดเก้า โดยการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเพิ่มขึ้น และรถยนต์จดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา เครื่องยนต์ที่สอง การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสี่ จากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้น และจำนวนธุรกิจจดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้น เครื่องยนต์ที่สาม การใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ สิบห้าจุดสาม จากการเบิกจ่ายงบลงทุน และเงินนอกงบประมาณเพิ่มขึ้น เครื่องยนต์ที่สี่ การค้าระหว่างประเทศมีมูลค่าเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบหกจุดหนึ่ง จากทั้งมูลค่าการส่งออกและการนำเข้าสินค้าเพิ่มขึ้น โดยการส่งออกเป็นการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิง และการนำเข้าสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น เสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อมีค่าเท่ากับ สามจุดสอง ในขณะที่ปริมาณสินเชื่อและเงินฝากยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สรุปหนังสือเวียนที่น่าสนใจประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมบัญชีกลางยกเลิก วแปดสี่ห้า ยกเว้นการปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน สรุปดังนี้ เงื่อนไขเกี่ยวกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ยกเลิกให้หน่วยงานของรัฐต้องจัดซื้อจัดจ้างจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ และยกเลิกการกำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องจัดซื้อจัดจ้างกับ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่ที่จังหวัดของหน่วยงานของรัฐตั้งอยู่ก่อน โดยวิธีคัดเลือก กรณีให้แต้มต่อกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในการเสนอราคาสูงกว่าผู้ประกอบการทั่วไปได้ไม่เกินร้อยละสิบยังคงเดิม สินค้า เอ็ม ไอ ที สำหรับกรณีการจัดซื้อ ยกเลิกกรณีพัสดุที่จะจัดซื้อมีผู้ประกอบการที่ได้รับเครื่องหมาย เอ็ม ไอ ที จากสภาอุตสาหกรรมตั้งแต่ หก รายขึ้นไป ให้กำหนดสเปคว่าเป็นพัสดุที่ได้รับ เอ็ม ไอ ที และต้องจัดซื้อจากผู้ประกอบการที่มีเครื่องหมาย เอ็ม ไอ ที เท่านั้น และเพิ่มเติมเงื่อนไขใหม่ดังนี้ ให้แต้มต่อกับผู้เสนอราคาได้เสนอพัสดุที่เป็นพัสดุที่ผลิตภายในประเทศ ที่รับการรับรองเครื่องหมาย เอ็ม ไอ ที จากสภาอุตสาหกรรม สูงกว่าผู้เสนอราคารายอื่นไม่เกินร้อยละห้า กรณีใช้การพิจารณาแบบราคารวม ให้แต้มต่อกับผู้ยื่นข้อเสนอที่ได้เสนอสินค้าหลายรายการรวมกัน เป็นสินค้าที่รับเครื่องหมาย เอ็ม ไอ ที จากสภาอุตสาหกรรม โดยมีมูลค่าตั้งแต่ร้อยละหกสิบขึ้นไป ในการเสนอราคาสูงกว่าผู้ยื่นข้อเสนอรายอื่นไม่เกินร้อยละห้ากรณีผู้เสนอราคาเป็นบุคคลไทย หรือนิติบุคคลไทยตามกฎหมาย ให้แต้มต่อผู้เสนอราคาที่เป็นบุคคลธรรมดา ที่ถือสัญชาติไทย หรือนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย เสนอราคาสูงกว่าราคาต่ำสุดของผู้ยื่นข้อเสนอ ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดา ที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทย หรือนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศ ไม่เกินร้อยละสามกรณีการจัดซื้อจัดจ้างวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท ให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เป็นลำดับแรกก่อน มีผลใช้บังคับกับวิธี e-bidding ที่ประกาศเชิญชวนในระบบ อี จี พี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และวิธีคัดเลือกกรณีที่หน่วยงานของรัฐได้ส่งหนังสือเชิญชวนไปยังผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ยกเลิกการเชิญชวนนั้น และดำเนินการใหม่ภายใต้เงื่อนไขตามหนังสือฉบับนี้ รายละเอียดตามหนังสือกวจ.ด่วนที่สุด ว เจ็ดสิบแปด ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากรมบัญชีกลางเพิ่มความคล่องตัวการจัดซื้อจัดจ้าง กรณีวงเงินไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท ขานรับนโยบายเร่งรัดการเบิกจ่าย งบประมาณภาครัฐสรุปดังนี้ การเผยแพร่ร่างประกาศและร่างเอกสารซื้อหรือจ้าง วิธี e-bidding วงเงินเกิน ห้าแสน บาท แต่ไม่เกิน สิบ ล้านบาท ให้อยู่ในดุลพินิจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ การเผยแพร่ประกาศและเอกสารซื้อหรือจ้าง วิธี e-bidding วงเงินเกิน ห้าแสน บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท ให้หน่วยงานของรัฐเผยแพร่ประกาศไม่น้อยกว่า สาม วันทำการ วิธี e-bidding วงเงินเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท ให้หน่วยงานของรัฐเผยแพร่ประกาศไม่น้อยกว่า ยี่สิบ วันทำการ การจ้างที่ปรึกษาและการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ให้หน่วยงานของรัฐเผยแพร่ประกาศไม่น้อยกว่า สาม วันทำการ รายละเอียดตามหนังสือกวจ.ด่วนที่สุด ว หนึ่งหนึ่งห้า ลงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า